เราจะมาลุยกันในส่วนของ TGAT2 ที่ชื่อว่า part ความสามารถทางตัวเลข ซึ่ง part ความสามารถทางตัวเลข มันจะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อออก4หัวข้อเนาะแต่วันนี้เราจะมาคุยกันหัวข้อที่ชื่อว่าการเปรียบเทียบเชิงปริมาณ การเปรียบเทียบเชิงปริมาณ เดี๋ยวพาดูในโจทย์เลยว่าลักษณะมันเป็นยังไง แต่พี่ใช้คำว่าไม่ยากหัวข้อนี้นะ แต่ที่ดึงข้อนี้มาเพราะว่ามีน้องตอบผิดกันหลายคนเลย ลักษณะโจทย์จะให้เงื่อนไขมาเป็น A B C โดโดดาดากันสร้างเป็นหลายสมการทันเนาะแล้วถ้าตามบูปินน่ะเขาจะใช้คำว่าสดม สดมก็คือแนวตั้งสดมสดมน้องดูนะ สดมหนึ่งแนวตั้งอันที่หนึ่งค่าคือ A แสดงว่าขอเขียนอย่างนี้นะ สดมหนึ่งเท่ากับ A อย่างก้อนนี้สดม2สดมคือแนวตั้งไงสดม2คือ B โซนนี้เขาเรียกว่าสดม3สดม3คือ C อาจจะไม่ใช่ A B C ก็ได้นะที่น้องเจออาจจะเป็น A กำลัง2ลบ3หรือเป็น A บวก B อะไรก็ได้ แต่สิ่งที่โจทย์ใช้โจทย์ต้องการคือ เขาต้องการเปรียบเทียบว่าสดมไหนแม่งมากกว่ากัน1ไหม2ไม่มากสุด3ไม่มากสุด หรือเปรียบเทียบไม่ได้หรือมีค่าเท่ากัน อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการอ๋อนะงั้นหน้าที่พี่คือพี่ต้องหา A B C แล้วมาเปรียบเทียบว่าใครมากกว่าน้อยกว่านู่นนั่นนี่จากเงื่อนไขที่เขาให้มา งั้นพี่ซัดเลยนะ เขาบอกว่า 2a เท่ากับ 2b เท่ากับ c ให้น้องจำไว้เลยว่าถ้าเขาให้ 3 ก้อนมาเท่ากันเนี่ยน้องจับคู่ได้ คือมันสามารถจับคู่ไหนก็ได้เท่ากัน คู่แรกก็ได้ ขอโทษนะ พี่ขอเขียนนะ คู่แรกก็ได้1กับ3ก็ได้ หรือ2กับ3ได้หมดเลย แต่ว่าต้องจับเป็นคู่ เพราะว่าเวลาเรามาแก้สมการต้องใช้แค่2คู่ซ้ายขวา งั้นพี่เห็นแล้ว คนนี้ง่าย คู่นี้ง่าย คู่นี้ก็คือ 2a เท่ากับ 2b หาร2ตลอด มันก็จะเหลือ a เท่ากับ b เฮ้ย แสดงว่า a กับ b ทำไมกันนะ เท่ากันสดม1กับสดม2เท่ากัน เพราะสดม1คือ a สดม2คือ b งั้นเอางี้ได้ไหมพี่ขอยึด a เป็นหลัก พี่ชอบ a ยึด a เป็นหลัก แสดงว่าเจอ b ปุ๊บพี่ขอเปลี่ยนเป็น a เลย เพราะว่ามันเท่ากัน จะได้มองง่ายๆทันนะทันนะ เสร็จแล้วถ้าจะแก้สดม c เหรอสดมที่3แก้ c เหรอ ก็จับคู่แรกกับคู่3ก็ได้ เพราะว่าเราต้องการ a เป็นหลัก แสดงว่า c เท่ากับ2อะไรนะ 2a เพราะฉะนั้นไอแนวตั้งอันที่3เรียกว่าสดม3อ่ะ เจอ c ก็เปลี่ยนเป็นใคร 2a สรุปก็คือ ไอ้สดม1อ่ะมีค่าเป็น a สดม2ก็ a สดม3ได้ 2a ทีนี้ระวังนะระวังนะพี่กลัวมากเลย โดยปกติแล้วถ้าตามเซนส์เนี่ยถ้าน้องเห็นด้วยตาเปล่าอ่ะ a a 2 a 2 a มากสุดทันทีถูกต้องไหมแต่ข้อนี้ไม่ใช่เว้ย คือหมายความว่าถ้าน้องจะตอบว่าไอ้ 2a มากสุดอ่ะมันต้องเป็นจริงทุกกรณีเราจะแย้งไม่ได้ มันเป็นจริงเฉพาะ a เป็นบวก น้องน้องนึกภาพทันใช่ไหมเช่น a เป็น2ถ้า a เป็น2เป็น2ข้างล่าง4 2คูณ2ได้4จบ4มากสุดแต่เขาไม่ได้บอกนี่ ว่า a เป็นบวก อาจจะเป็นลบก็ได้เช่น a เป็นลบ1ถ้า a เป็นลบ1ตรงนี้ลบ1ตรงนี้ลบ1ตรงนี้ลบ2กลายเป็นว่า c แม่งน้อยสุดเลยจากมากสุดดีดิ่งมาน้อยสุดเลยแสดงว่าแบบนี้กำกวมกำกวมคือฟันธงไม่ได้ถ้ากำกวมแบบฟันธงไม่ได้ น้องต้องตอบว่าข้อมูลที่กำหนดให้ไม่เพียงพอย้ำอีกทีนะถ้าน้องจะตอบสดมไหนมากสุดได้เนี่ยน้องต้องฟันธงไว้เลยว่าเฮ้ยกู 100% แล้วไม่มีใครแย้งกูได้แล้ว เนาะระวังตรงจุดนี้ด้วยระวังว่าเฮ้ยเขากำหนดเงื่อนไขมาไหมว่า A เป็นจริงบวกหรือจริงลบหรืออะไรถ้าไม่ได้กำหนดมาเป็นใครก็ได้ทันเนาะโอเค